สวัสดีครับอาจารย์ทุกๆท่านครับ โอ้โหเสียงประทัด สำหรับคลิปนี้ครับพานก ใหม่นะครับนกฝึกนะครับออกมาฝึกนะครับก่อนไปทำงานนะครับผม นี่ก็ประมาณ 7 โมงนะครับ ครับเจ้าสีนวลนะครับนกตัวนี้นะครับยังไม่มีเชลยนะครับนกใหม่เลยครับไม่มีเชลยนะครับ ออกบ้านมาออก ป่า2 ครั้งแล้วนะครับยังไม่มีเชลยนะครับออกป่าแถวบ้านนี้นะครับ วันนี้เป็นครั้งที่3นะครับผม นี่นะครับดูครับวันนี้จะ มีเชลยหรือเปล่านะครับ ป่าหลังบ้านนะครับนกค่อนข้างจะเหนียวนะครับ นกแถวนี้นะครับ ค่อนข้างจะเหนียว แต่จุดนี้ผมไม่ได้ออกมา นานแล้วครับประมาณ เกือบ3 เดือน 2-3 เดือนแล้วนะครับจุดนี้ไม่เคยมาเลยนะครับ มันมีนกตัวหนึ่งห้าวๆอยู่นี่นะครับ มีนกป่าตัวหนึ่งห้าวๆเมื่อวานผมแวะมาดูนะครับก็เลยจะเอาเจ้าสีนวล มาลองหาเก็บเชลยนะครับ เผื่อได้เชลยนะครับนกมันจะได้เรียนรู้กัน ว่านกป่าติดพะเนียดมันเป็นยังไงนะครับ ครับโอเคนะครับเดี๋ยวลองดูครับ ครับขึ้นต้นประมาณสักนาที2 นาทีแล้วนะครับผมเดินมานั่งตรงนี้นะครับอันนี้ก็ขันโยนขึ้นให้ได้ยินแล้วนะครับผม ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับเจ้าสีนวลนะครับ ตัวนี้เป็นนกฝึกนะครับเป็นนกฝึกเพิ่งฝึกนะครับยังไม่มีเชลยนะครับเจ้าสีนวลนะครับ เพิ่งฝึกมาประมาณสัก2 เดือนนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้เอาออกนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายขนเสร็จแล้วก็เอาออกนะครับผม มีนกตอบแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับมีนกตอบแล้วนะครับเข้าร่วมต้นแล้วครับ เข้าร่วมต้นเจ้าสีนวลแล้วครับ โอ้โหผมก็ไม่เอากล้องมานะครับเอานกมาซ้อมเฉยๆนะครับ นี่ครับ มีเสียงใสดีด้วยนะครับนกป่าครับ นี่เสียงนกป่าครับ สีนวล นี่ครับเสียงเจ้าสีนวลนี่เสียงนกป่านะครับเสียงใสเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย ขยับไปต้นนะครับแม่ ไม่น่าพลาดครับ ไม่น่าจะพลาดครับแบบนี้ครับขยับ เข้าร่วมต้นเหยียบ ปั๊บเรียบร้อยครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเจ้าสีนวลเลยครับ โอ้โหเข้าร่วมต้นไม่ถึง2 นาทีนะครับ แม่ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเสร็จเจ้าสีนวลเลยครับ โอ้โหเข้าต้นไม่ถึง2 นาทีนะครับ ผมก็ไม่ได้เอากล้องมาถ่ายนะครับผมเอานกมาซ้อมเล่นๆเฉยๆนะครับ ผมไม่ได้เอากล้องมาซูมอย่างสวยเลยครับคลิปนะบินเข้าเหยียบ อย่างไวเลยครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเสียงกลางๆนะครับนกเสียงกลางเสียง แบบเสียงเนียนมากเลยครับเสียงแบบใสมากเลยนะครับ เสียงเรียกนะครับผมได้ยินนะครับนกตัวนี้นะครับ เสียงใสเลยครับเสียงใสเสียง เนียนดีครับเสียงกลางๆห่องนะครับ โอ้โห ไม่ได้เอากล้องมาครับผมไม่ได้เอากล้องมาด้วยเอาถือแต่โทรศัพท์มาครับพอดีก่อนไปทำงานเอานกออกมาซ้อมอย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็อยู่ห่างจากบ้านผมประมาณสัก กิโลกว่านะครับแต่เป็นอยู่โซนทางซ้ายนะครับไม่ได้อยู่หลังบ้านนะครับ นี่นะครับ ครับเสร็จเจ้าสีนวลนะครับเป็นนกฝึกนะครับสีนวลนะครับยังไม่มีแต้มนะครับนี่แต้มแรกของเขานะครับ โอ้เสียดายไม่ได้เอากล้องมาครับ ถ้ามีกล้องอย่างสวยเลยครับบินเข้ามาร่วมต้นแล้วก็ขยับไปอีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็บินเข้าเหยียบขอนเลยนะครับ เสียดายนะครับผมไม่ได้เอา คลิปมานะครับอันนี้ก็ให้ดู <coughs> นี่ครับเจ้าสีนวลนะครับ เป็นนกเฉลย หลังบ้านผมนะครับอายุกรงสีนวลประมาณ2 ปีครึ่ง3 ปีแล้วนะครับ ไม่ค่อย นกมันเยอะอยู่นะครับผมก็เลยไม่เอาฝึกนะครับแต่นกตัวนี้เป็นตัวรักเลยนะครับ เอามาได้ประมาณอาทิตย์นะขันนะครับเรียกให้ได้ยินเลยนะครับ ขันเรียก แล้วก็ขันโยนครับสักเดือนก็คูนะครับ เป็นนกขึ้นเร็วมากเลยนะครับเจ้าสีนวลนะครับ สีนวลนี่เป็นเฉลยของเจ้า สอนเพชรนะครับ เฉลยเจ้าสอนเพชรที่แบ่งเซียนโนดไปครับตอนนี้ผมเอากลับมาแล้วนะครับ นี่ครับเจ้าสีนวลครับ เฉลยเจ้าสีนวลครับผม แน่สับหนับปีกนะครับสวยนะครับ นี่ครับสนับปีกเข้มๆใหญ่ๆนะครับแล้วก็ลายคอดูครับ ลายคอเขา ตัวผู้แน่นอนครับตรวจสอบแล้วนะครับ แล้วก็แข้งแตกนะครับผมนกตัวนี้แข้งแตกเกือบทุกเกล็ดนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปแข้งผมมาผมมีมือเดียวไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับก็เลยต้องจับแบบนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายเกล็ดให้ดูนะครับ นี่นะครับ แข้งนะครับ มองไม่ค่อยชัดนี่นะครับ แข้งแตกนะครับผมนี่นะครับ แข้งแตกครับ แข้งอย่างใหญ่เลยครับแดงใหญ่เลยครับ เดี๋ยวหามุมกล้องที่มันชัดๆก่อนนะครับ แข้งใหญ่ดีครับนกตัวนี้ครับ ข้างซ้ายนี่แตกเกือบทุกเกล็ดนะครับมีเกล็ดหนึ่งนะที่ไม่แตกนะครับ ข้างขวา ข้างขวา ไม่แตก2เกตนะครับ ข้างซ้ายนี่ไม่แตก1เกตนะครับ นี่ครับเฉลยครับ ดูครับมีบัวแต้มไหมครับไม่มีนะครับ แต่ว่าคามลึกดีครับดูครับดูคามครับ คามนั่นตูดเลยนะครับคามอ้อมเกี่ยวตูดเลยนะนกตัวนี้ครับ ดูสร้อยคอ แข้งนะครับนี่นะครับแข้งแตกๆนะครับผม นี่นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็มาเยอะจริงๆ นี่นะครับแข้งแตกนะครับ ไม่แตกอยู่1เกตนะครับข้างซ้ายนะครับ ไปไหนกัน ส่วนนี้นะครับ ดูตัวนะครับ สร้อยคอสวยนะครับนกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ คามครับดูคามครับ คามลึกมากนะครับคามลึกจน เกี่ยวตูดเลยนะครับนี่นะครับ คามนะครับรอบตูดเลยนะครับ สวยงามครับนกตัวนี้ครับ สวยนะครับลักษณะสวยนะครับ นี่ครับ